สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่ม
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปรับปรุง
คลุม
นี่เลย ปรับปรุงห้องน้ำเก่า
กาย
ห้องน้ำเก่า นี่ ตัดไม้กันก่อน ตัดไม้กันก่อน
โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อนไทยไทยกับไทยใหญ่แตกต่างกัน โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู